สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบ ตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป ฮานอยฮะ ฮานอย ฮานอยมีอยู่ห้าฮานอยก็คือเฉพาะกิจ กาชาดพิเศษปกติ และ วี ไอ พี เมื่อคืนก็ให้ไป เพราะว่าเมื่อวานเข้าห้า หกหรือเจ็ดชุดนะ ก็เลย เมื่อคืนก็เลย ลงให้ แต่ว่าไม่ได้ลงเลข ตัวเดินแล้วก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พวกกำลังวันให้ เพราะว่าลงแล้ว ตัวเลขมันเยอะ มันทำให้เกิดสับสนได้ ตัวเลขที่ผมลงให้เมื่อคืนนั้นนะฮะก็มี เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ เด่นวิ่งลูด สองกับสามนะฮะ เฉพาะกิจก็มาสองหนึ่งตรงๆ พิเศษ ออกหกสี่นะฮะ ห้าศูนย์หกกับหกสี่ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน เดี๋ยวจะว่าโม้ นี่นะฮะเมื่อคืนที่ที่ลงให้แต่ว่า เลขพวกนี้ไม่ได้ให้ไปนะ ขีดใหม่ข้างล่าง นะให้วิ่งสองกับสามหวยเข้าสองหนึ่งนะผมก็ได้มันหน่อย สองหนึ่ง ได้หลุด แล้วก็ พิเศษ ออกหกสี่ หกสี่สี่หกก็ตัวนี้ หกสี่กับศูนย์หกมาทั้งบนทั้งล่างเลยหก ปกติออกแปดเจ็ดเก้าฮะแปดเจ็ดเก้าข้างบน ข้างล่าง หกสาม นี่นะหกสาม ตรงๆ อ้อมๆก็มีนะสามหก <laughs> ใครจับจุดเจอนี่ได้ตังค์ หกสามข้างล่างเก้าไอ้ข้างบนเก้าเจ็ด วี ไอ พี ไม่น้อยหน้านะ วี ไอ พี ไม่น้อยหน้า ข้างบนออกแปดสี่ห้า ข้างล่างสองสาม สี่ห้าก็ตัวนี้นะ ส่วนสองสามตัวนี้ สามสองสองสาม วันนี้เข้าทั้งหมดหนึ่ง สองสาม ตัวนี้ไม่นับนะสี่ห้า ก็คือ ห้าชุด ห้าชุดนะฮะถ้านับตัวนี้ได้ก็หกชุด <laughs> ก็เท่านั้นนะฮะ เซียนทั้งหมดสิบเซียน ให้สามฮานอยสามสิบหกชุด ก็ยังไม่เท่าผมนะฮะคนเดียว วันนี้ในกลุ่มที่โทรมา ที่ไลน์มาหาผมนะเมื่อวานแปดห้าวันนี้ให้สองกับหก เนี่ยเน้นสองกับหก นี่หนึ่งคนเนี่ยโอนมาให้ผมสองร้อยเป็นกรณีพิเศษ นี่ก็สองกับหกนะ ไม่ได้โกหกนะให้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนนี้ให้ศูนย์ศูนย์ ไอคนที่หนึ่งร้อยได้เก้าเก้าไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็สองหกฮะเจ๊หมวย ไม่ค่อยชัดนี่นะสองกับหกเหมือนกันทุกคนนะ ส่วนเจ๊ตุ๊ก ผมให้สามกับแปดไป ออกค่ะสามมาแล้วค่ะ ออกหกสาม แกไลน์มาหาผม ผมให้แปดกับสามไป แปด เก้าเจ็ดบน หกสามล่างมาทั้งแปดทั้งสาม วี ไอ พี ก็มาทั้งแปดทั้งสาม แต่ว่าผมบอกให้เจ๊ตุ๊ก หยุดไว้ก่อน พรุ่งนี้ผมรอพรุ่งนี้ครับ นี่นะฮะ สิบแปดจุดสี่สี่ นะฮะ สิบแปดจุดสี่สี่ นผมรอพรุ่งนี้ครับ สิบเก้าจุดหนึ่งแปด อวีมาสามอีกค่ะ ทำไมเราไม่ตามนะคะเลขเข้าแบบนี้มาหลายวันแล้ว สิบแปดจุดหนึ่งเก้า หวยเข้าสองสาม ข้างบนแปดสี่ห้าเข้าสี่ห้าตรงๆอีก ก็ นับตั้งแต่ผม คิดสูตรมาใหม่ แล้วก็ เอาไว้หน้าหิ้งพระหนึ่งเดือน สวดพระคาถาปัจเจกโพธพระคาถาเงินล้าน อัดเข้าไปเต็มสูบ เลขที่ให้ไปว่าทำไมเจ๊ตุ๊กถึงได้ทุกวัน ได้ทุกวัน เดือนจะเสียสักครั้งหนึ่งมั้ง นะตั้งแต่ผม สวด คาถาเงินล้านแล้วก็ ปัจเจกโพธร้อยแปดจบ แทบทุกคืนนะอัดเข้าไปที่สมุดเพราะผมเอาสูตรใส่สมุดเล่มเล็ก นี่นะฮะเล่มเล็กเล่มเนี้ย พระ คาถาเรียกทรัพย์เจ็ดวัน ตั้งแต่นั้นมา หลายเดือนฮะ หวยเข้าแบบนี้ตลอด สำหรับคนที่โทรมานะ คนที่ไลน์มา เจที่เข้ามาจากเมื่อวานเข้ามาเมื่อวาน วันนี้ไปธุระกลับมาเล่น ปกติ ฟันหกสามไป โอนมาให้ผมสองร้อย หกสามมันเข้าตรงๆนะ <laughs> เล่นที่อื่นเสียไปเอาอาจารย์อื่นเสีย โทรมาหาผม เขาบอกว่ามีคนบอกว่าอาจารย์แม่นมาก หวยฮานอยผมถามว่าหวยรัฐบาลหรือหวยฮานอยเขาบอก ตอนนี้หวยฮานอยก่อน เมื่อวานได้เยอะโอนมาให้ผมสามร้อย วันนี้ ได้นิดหน่อยเพราะได้หน่อยเดียวได้หกสามตรงๆ ก็โอนมาให้ผมอีกสองร้อย เข้ามาสองวัน ฟันไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ โอนโยนมาให้ผมห้าร้อยบาทสองวัน ก็สมควรฮะ คนเราอะ ได้ทุกวัน ถ้าได้นะ ก็สมควรจะจะโอนให้ผมบอกตรงๆนะเหมือนผมเนี่ย ผมถูก แค่ห้าบาทสิบบาทอยู่ใต้ ไม่ได้กินเขาหรอกแจกเด็กหมด บางทีบางที ไปรับเงิน ที่บางจีน ต้องให้ต้องให้คนจุดหวยอีกสองร้อยร้อยหนึ่งต้องให้เขา ทั้งทั้งที่ว่าเราซื้อจากเขาแหละ พอไปรับตังค์ก็ต้องให้เขา นะฮะไปรับถึงบ้านก็แจกก็ให้เขาไป คือ น้ำใจที่เรามีต่อเขานะมันกินไม่หมดนะมันตอบแทนมาเยอะ มันตอบแทนมาเยอะนะฮะจริงๆ คนที่รู้จักกตัญญูรู้คุณคนนะ ยังไงก็ถูก แต่คนคิดจะโกงเขา ยังไงก็ผิด นะฮะยังไงก็ผิด หวย ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า แทงศูนย์ศูนย์ถึงเก้าแปด หวยออกเก้าเก้าก็ยังมี <laughs> ฮะ ก็พระหลายองค์บอกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ อันนี้ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเงินที่ได้มาเนี่ย เงินที่ท่านให้ผม โอนมาให้ผมเป็นค่าบูชาครูช่วยค่าเน็ต เหลือผมก็ทำบุญ ทำบุญท่านก็ได้ด้วย นะฮะท่านก็ได้ด้วยผมก็ได้ด้วย <coughs> ก็อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดอะไรฮะ หวยฮานอยวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ปีหกเจ็ด อ้อพรุ่งนี้สามยังเดือนสิบอยู่ แม่เขียนผิดซะแล้ว <coughs> เดือนสิบนะฮะ เดือนสิบปีหกเจ็ด เฉพาะกิจกาชาดพิเศษเด่นวิ่งรูดสามกับห้า ก็มีสามแปดสามศูนย์อ้าวสามแปดสองครั้งอีกแล้ว มีสามแปดสามศูนย์สามแปดสามสี่ห้าสามห้าหกห้าเก้า และแปดห้าแปดห้านี่เมื่อวันซืนนี่เข้าสองหน่อยเลย ปกติแล้ว วี ไอ พี ฮะเด่นวิ่งลูดสี่กับเก้าก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สี่สาม สี่ห้าเอาสี่ห้ามาอีกแล้ว สี่หนึ่งและสี่เก้า ก็เอาไปหาค่ากับข้าวกัน ตัวเดินกับ เลขพวกนั้นไม่ต้องเอาหรอกเอาแล้วสับสน เลขแค่สี่ตัวเนี้ย ได้ค่ากับข้าวอยู่แล้วเหมือนเมื่อวานเนี้ยสองกับสาม หกกับสี่มันก็มาเกลี้ยงแหละ นะหกก็ไปอยู่นู่นไงกาชาติก็เข้าหก กาชาติออกหกเจ็ดศูนย์ข้างล่างเก้าเก้า นะเลขของผมมาหมดแต่ทั้งห้าทั้งห้าฮานอยแหละ และใครจะมาแข่งด้วย ผมไม่เห็นมีใครมาโจมตีผมเลย ถ้าใครมาโจมตีผมผมจะท้าเดี่ยวกันตัวตัวเลยจดไว้แล้วเย็นมาดูกัน นะมีให้วันละพัน พิเศษใครเข้ามากเอาไปพันหนึ่ง หรือว่าสองพันสามพันก็ได้ รับคำท้าทุกที่ ทุกเซียน นะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ บอกให้เพื่อนๆด้วยว่ายังมีฮานอยเด็ด และโคตรแม่น ใครจะ เข้ามาเอาก็ได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สาม สี่ สอง แปด หก โทรมาหาผมเดี๋ยวผมเอาเข้าไลน์ให้แต่ต้องเอาเบอร์ไลน์โทรมานะ เบอร์ที่ท่านมีไลน์โทรมา ครับ หนึ่งเดือน ตีซะว่าหนึ่งเดือนสามสิบวันอย่างน้อยๆท่านต้องถูก เอาน้อยๆนะยี่สิบเจ็ด นะฮะยี่สิบเจ็ดวันอีกสามวันนะเผื่อให้เขากินไป แต่มันก็ยากนะฮะเจ๊ตุ๊ก <laughs> วันนี้ก็ได้อะ <laughs> ได้แล้วผมบอกให้เลิกเลย <laughs> บอกให้หยุด โอเคฮะคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ คลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ